วันนี้เนี่ยเป็นวันที่หลายคนจับตามองนะครับ เพราะมีการเปิดรับสมัครผู้เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ที่ศาลาว่าการกรุงเทพตั้งแต่แปดโมงครึ่งก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับจนถึงสี่โมงครึ่งเช้านี้รายการของเราจะออกอากาศถึงแค่แปดโมงครึ่งนะครับและครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละครับเพื่อหลีกทางให้กับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้แหม่เสียดายคุณมาทั้งทีมแค่ครึ่งชั่วโมงเอง
ค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะพี่วูดดี้ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เราได้มาเจอกันเนาะพี่วูดดี้เนาะ
อ๋อเพราะนะผมก็เห็นสาวๆสมัยนี้เขาก็ใส่เสื้อประมาณนี้ไม่ใช่เหรอ
มันเป็นเสื้อผ้าปกติค่ะพี่วูดดี้ค่ะเพราะว่าเราอยู่บ้านจะให้เราใส่คอเต่าขนมิงคนก็จะว่าบ้านะคะ
เออ เดี๋ยวก่อนแต่หน้ากระจังคนอาจจะไม่คุ้นเพราะว่านี่ไม่ได้ใส่เครื่องสำอางใช่ไหมไม่ได้แต่ง
ค่ะ เป็นหน้าใสๆไงคะเวลาอยู่บ้านปกติไม่ต้องแต่งเยอะก็ได้
อ่า คนก็คิดได้เนาะ
ใช
ว่าไม่ได้แต่งหน้าก็เหมือนเพิ่งตื่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
่ เวลาคนเราเวลามองภาพต่างๆนานาบางทีมันก็มีมุมบวกกับมุมลบแรงมากเลยอะพี่
นี่ ถ่ายตั้งแต่เมื่อไหร่
นานแล้วพี่จ๋า
นี่ไปลงอะไรลงที่ไหนลงที่ไหนเนี่ย
ทีมงาน ในอินสตาแกรมของน้อง
อ๋อ
มันก็ไม่ได้โป๊อะไรพี่มันก็แค่แบบอาบน้ำโชว์แบบ
เออไม่ไม่แล้วมีใครคอมเมนต์ไหมว่ามันไม่เหมาะสมดูนี่มีภาพหนึ่ง
ผิวนิดนึง ไม่มีไม่มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีก็มีหลายคอมเมนต์ไง แต่เราก็ไม่ลบนะ
เออ
เพราะเรารู้สึกว่าก็อยากให้เขาลองดูซิ
และนี่อ่ะนี่นี่คือภาพอะไร
ถ่ายกับผู้ชายพี่จ๋า
อ๋อนี่คือตอนไปไปหากิน
ทีมงานไม่บอกอะนะคะ
อ่า
หากินอะไรครับพี่ไปล้างรถข้างหลังไปร้านล้างรถพี่จ๋า เออ ผู้ชายเขามาล้างรถไง
อ่า
เออ
เปิดบูธขายของตรงเมืองทองนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพอประมาณบ่ายสองเนี่ยน้องเขาจะเอาของในกระเป๋าแม่
เออ
แม่ก็ออกมาหาแม่ทำอยู่ด้านหลัง มันมีบ้านบางตาทำด้านหลัง
ค่ะ อือหือ
ออกมาหาของหาไม่เจอหากระเป๋าไม่เจอตรงไหนก็ไม่เจอตรงไหนก็ไม่เจอ
อือหือ
สักพักมีธนาคารโทรมาหาแม่
ค่ะ
บอกว่ามีคนเก็บกระเป๋าสตางค์แม่เอาไปทิ้งไว้กองเสื้อผ้าที่เขาขายเป็นกองกองที่ลดราคา
อ๋อ
แล้วเขาเอาไปฝากไว้แม่บอกไม่ได้ออกไปไหนเลยกระเป๋ามันก็อยู่ในใต้บูธอะค่ะบูธที่มีผ้าคลุมอะ
เออ เออฮะ
ครับ
มันจะไปหายที่อื่นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออฮะ
อืม
อือหือ
อ่า
แล้วคุณแม่รู้ได้ยังไงคะตอนที่กระเป๋าตังค์หายอะรู้ตัวตอนไหนเลยว่าเออหายแน่เลย
รู้ตัวตอนที่
ธนาคารโทรมา
ธนาคารโทรไป
โอ้
แล้วเราไม่มีงงเหรอคะอย่างนั้น
งงค่ะ เพราะว่าแม่ไม่ได้ออกไปไหนเลยก็อยู่แต่ในบูธทำอยู่ด้านหลัง
เออ เออ
อ่า ด้านหน้าก็มีน้องเขาน้องแอปเปิลถ่ายรูปกับแฟนคลับอยู่ด้านหน้า
อ่า
อีกมุมมันก็มีแฟนคลับอีกคนอยู่ และในในบูธอ่ะมีแฟนคลับสี่คนที่ช่วยขายอยู่
ค่ะ
อืม
แล้วเขามาเอาตรงไหนแม่ก็ไม่รู้ตอนไหนก็ไม่รู้
ตอนนั้นคิดว่าคิดว่า
ถ้าธนาคารไม่โทรมาแม่ก็หาอยู่นั่นแหละ
อืม
ใช่ก็ไม่คิดว่ามันจะหายเพราะว่าไม่มีวี่แววเลยว่าจะมีใครที่แบบดูผิดสังเกตหรืออะไรอย่าง
หา ไม่รู้จะหา ใช่
คือ
เงี้ยค่ะ
เออ
คือตอนนั้นคิดว่าใครเอาไปใครน่าจะเอาไป
ใช่ แม่นึกไม่ออกเลย แม่ไม่คิดว่า เอ้าทำไมธนาคารโทรมาว่ากระเป๋าตังค์เราไปทำร่วงข้างนอก แล้วมีคนเอาเก็บได้แล้วไปฝากเจ้าหน้าที่ของเมืองทองไว้
เออ เออ
อ๋อสรุปก็คือว่าก็มีคนโทรมาจริงๆธนาคารจริงๆที่โทรมา
อ่าฮะ
ค่ะธนาคาร
แล้ว
อือหือ
จริงๆค่ะ
กระเป๋าเนี่ยไปทิ้งไว้ที่บูธไหนฮะยังไง
บูธเอ่อ
เหมือนที่เขาขายเสื้อผ้าลดราค
ขายเสื้อผ้ารถอ่ะอ่า
เป็นกองกองใช่
าค่ะ
กองกอง
ไหมกอง
ใช
อ่ะก็ไปทิ้ง
กองเอาไว้ก็
่
ไว้
ไปโยนทิ้งเอาไว้ในนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็ปรากฏพอกลับไปไปที่บูธนั้นไปเจอกระเป๋าใช่ไหมฮะแล้วอะไรเหลือบ้างครับ
เออ
ไม่มีค่ะ ที่ได้คืนคือกระเป๋าสตางค์
อย่างเดียวเปล่าๆเหรอคะแม่
อ่ะเปล่าๆเพราะว่า
แล้วก็พวกใบอะไร
ใน ในกระเป๋าตังค์ก็มีตังค์แต่กระเป๋าสะพายผู้หญิงเนี่ยที่เขาเอาไปเนี่ยไม่ได้คืน และในนั้นมันมีเอกสารทั้งมรณบัตรของคุณพ่อ
อ่าฮะ
ทะเบียนบ้าน
อ่าทะเบียนบ้านพระเลี่ยมทองหนึ่งองค์ แล้วก็
สมุดบัญชีธนาคาร
สมุดบัญชีธนาคาร อะไรทั้งหลายแหล่แม่เก็บไว้ในนั้นหมด
คือตอนขายก็แสดงว่ามีมีกลุ่มแฟนคลับอยู่ด้วย
โอ้โห
เยอะค่ะใน
ไหมคะตอนนั้น
มีค่ะ
ในบูธเยอะ
อะไรมีการสอบถามกลุ่มน้องแฟนคลับไปว่าว่าเออเห็นไหมใครหยิบไปอะไรหรือเปล่าไป
ให้เห็นไหมอะไรเงี้ยเออ
มี
เก็บไว้ให้เราหรือเปล่า
มีคนนึงค่ะที่เห็นมีผู้หญิงคนนึงผิดสังเกตใช่ไหมที่ผมประมาณเท่านี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อายุประมาณสี่สิบแล้วก็
อ่าฮะ
แต่เขาจะมาซื้อหลายรอบมากค่ะแล้วก็
มาซื้อบ่อย
ใช่ค่ะแบบบ่อยแบบผิดปกติ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วซื้อเยอะไหมหรือว่า
แต่อาจ ก็มาทีละ
แก้วนะคะประมาณแก้ว
ใช่
เช้านี้เราต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องแอปเปิลของคุณแม่ที่แวะมาพูดคุยกับเรานะครับและขอบคุณคุณผู้กอบมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่วูดดี้มากๆค่ะ
นี่จัดดีมากถ้า
จะดีไหมคะ
ถ้าอนาคตสมมุติว่าแจ็คไม่ว่างนี่คุณสามารถมาแจมกับเราได้
ได้ค่ะพี่
เออแหมมีคิดด้วย
ไม่คิดมากไม่คิดนานค่ะ
เรามา featuring กันเร็วๆนี้นะครับแม่
ค่ะพี่ค่ะได้ค่ะ
นะครับเอาละครับแต่เสียดายมากพรุ่งนี้คุณไม่มานี่ให้ดูภาพแขกของเราหน่อยดีกว่านะครับว่าเป็นใครอ่ะดูภาพนี่ครับนี่นี่นี่
ใครอะคะ
คุณสงกรานต์เตชะนรงค์และน้องชายภูผานะฮะ
ตายแล้วฟลัวมากเลยค่ะพี่ขา
เอ อนะฮะทั้งสองคนจะมาร่วมพูดถึงนะฮะวิธีการดูแลร่างกาย
อ๋อฮะ
ในรายการแล้วก็สองคนนี้เหมือนดังขึ้นทุกวันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับหมดเวลาแค่นี้แปดโมงครึ่งเพราะว่าเราจะต้องนะฮะตัดไปที่การถ่ายทอดบรรยากาศการลุ้นหมายเลขประจำตัวของผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ศาลาว่าการกรุงเทพนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่วูดดี้ค่ะ
เอาละครับใครจะได้หมายเลขอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยตอนนี้หลังรายการวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ